เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ผมเนี่ยได้ยินได้ฟังมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยไปเช่าห้องอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อหลายปีก่อน
นิทานผีผี
ตอนแรกเนี่ยก็นึกว่ามันเป็นแค่เรื่องห้องเช่าราคาถูกธรรมดา แต่พอฟังจบเท่านั้นแหละครับ ผมนี่ขนลุกเลย มันไม่ใช่แค่ถูกเท่านั้น แต่มันถูกเพราะว่ามีที่มาที่ไป ใช่แล้วครับ มันมีคนตายมาก่อน และไม่ได้ตายแบบธรรมดาด้วย หลังจากที่น้ำลดใหม่ๆ หลายครอบครัวเนี่ยก็ย้ายกลับเข้าบ้านตัวเอง บ้านเช่าร้างก็กลับมาปรับปรุง เพื่อให้คนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ใหม่ มีหญิงสาวคนหนึ่งครับ แกชื่อว่าพี่ออน แกเพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาหางานทำในโรงงานแถวๆนิคมแห่งนี้แหละนะฮะ แกเดินหาห้องเช่าอยู่หลายวันจนมาเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่ง ที่บอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกผิดปกติ มันตั้งอยู่ท้ายซอย ข้างหลังเป็นบึงน้ำเก่า บรรยากาศก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกนะครับ มืดๆชื้นๆ แต่เพราะว่าราคามันถูกมาก แค่เดือนละ หนึ่งพัน นิดๆ แล้วก็มีเตียงโต๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆเนี่ยให้พร้อมเลย เจ้าของบ้านเป็นหญิงวัยกลางคนนะครับ แกเป็นคนเงียบๆ หน้าตาแกก็ไม่ค่อยจะรับแขกเท่าไหร่ แกเนี่ยพูดสั้นๆกับพี่ออนว่า อยู่ได้ก็ตามสบายนะลูก จะได้ไม่เหงา ฟังแล้วมันก็แปลกใจใช่ไหมครับ แต่พี่ออนเนี่ยแกไม่ได้คิดอะไรมาก ตอนนั้นน่ะ แกเนี่ยอยากได้ห้องอยู่แล้วเพราะว่าแกเดินหามาหลายวัน แกเลยย้ายเข้าวันนั้นเลย คืนแรกครับฝนเนี่ยตกหนัก ลมแรง น้ำเนี่ยท่วมหน้าห้องเลย พี่ออนเนี่ยแกเล่าว่าตอนนั้นแกกำลังจะปิดไฟนอนแล้วนะครับ แกเห็นเงาบางอย่างสะท้อนกระจกเก่าๆที่อยู่ข้างเตียง มันเหมือนมีใครนั่งก้มหน้าอยู่ หันหลังให้อยู่ที่มุมห้อง แต่พอหันไปดูจริงๆ มันกลับไม่มีอะไร พอกลางดึกนะครับ เสียงเหมือนคนเดินลากขาเบาๆ จากห้องน้ำมันก็ดังขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าวช้าๆ เหมือนคนไม่มีแรง แล้วเสียงก็เงียบลง แล้วมันก็มีเสียงแอด ประตูห้องน้ำมันเปิดเอง ทั้งๆที่ล็อกเอาไว้ ตอนเช้าเนี่ยพี่ออนเดินไปดู กลอนเนี่ยแน่นหนาดีทุกอย่าง แต่พี่ออนก็ไม่ได้แปลกใจนะครับ คิดว่าหรือว่าเราฝันไป พอเข้าคืนที่สองครับพี่ออนเนี่ยฝันจริงๆแหละ พี่ออนเริ่มฝันว่า เหมือนอยู่ในห้องเดิมนี่แหละแต่มีเสียงคนร้องไห้จากใต้เตียง แบบ ดังแบบใกล้ๆใกล้มากๆเหมือนมีคนซ่อนอยู่ใต้เตียง ร้องจนสะอึกสะอื้น พอจะลุกขึ้นไปดูนะครับกลับลืมตาตื่นแต่เสียงร้องเนี่ยมันยังอยู่นะสิ เสียงนั้นค่อยๆแผ่วลง แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังบ้าคลั่ง หัวเราะทั้งน้ำตา เสียงนั้นวนอยู่รอบห้องไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ตอนนั้นพี่ออนถึงกับร้องไห้เลยนะครับ แกลุกขึ้นไปเปิดไฟทั้งห้องเลย แล้วแกก็ไม่กล้านอนอีกเลยคืนนั้น แล้วพี่ออนแกก็ไม่กล้านอนเลยคืนนั้นทั้งคืน เช้าวันต่อมาครับพี่ออนเนี่ยก็เริ่มตัดสินใจ ไปถามแม่ค้าหน้าปากซอย แม่ค้าเนี่ยเล่าว่าห้องแห่งนี้เคยมีคนตายมาก่อน เป็นสาวในโรงงานเหมือนกันชื่อว่าเปิ้ล เปิ้ลเนี่ยเคยอยู่กับแฟนที่ทำงานโรงงานเดียวกัน แล้วแฟนเปิ้ลเนี่ยก็ทิ้ง ไปมีผู้หญิงคนใหม่ เปิ้ลเนี่ยเสียสติเป็นอย่างมากกลับมาขังตัวเองในห้อง น้ำมันก็เริ่มท่วมแล้วนะครับตอนนั้น คนอื่นเนี่ยก็หนีไปกันหมด แต่เธอเนี่ยไม่ยอมออก บอกว่าจะอยู่รอเขา สุดท้ายเธอก็ผูกคอตายอยู่ในห้องน้ำ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับคือ ศพของเธอถูกน้ำท่วมอยู่สามวัน ไม่มีใครรู้นะครับพอคนมาเจอเนี่ยศพมันก็พองเน่าจนแทบจำไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นก็มีคนเนี่ยมาเช่าบ้าง แต่ก็อยู่ได้ไม่กี่คืน บางคนก็หายไปกลางดึก บางคนเนี่ยย้ายออกแบบไม่พูดไม่จาเลยด้วยซ้ำ พอพี่ออนได้ยินนะครับก็ขนลุกเป็นเกลียวเลยนะครับ แต่ก็ยังอยู่เพราะว่าไม่มีที่จะไป ในคืนที่สามเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคืนที่พีคที่สุด ไฟดับทั้งนิคมฝนก็ตกหนัก น้ำเนี่ยเริ่มซึมเข้ามาในห้อง พี่ออนทำได้แค่จุดเทียนไว้ข้างเตียงครับ แล้วแกก็นั่งมองฝนผ่านหน้าต่างแบบคนกลัวๆอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเคาะประตูจากด้านนอก ตึกตึกตึก มันดังช้าๆเนิบๆเหมือนจะเคาะให้ใจเนี่ยหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม แล้วก็มีเสียงผู้หญิงเรียกเบาๆว่า เปิดหน่อยหนูหนาว แต่พอพี่ออนเนี่ยเดินไปมองผ่านช่องมองตาแมว มันกลับไม่มีใครเลยครับ มันเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอถอยกลับไปนั่งที่เตียง ปิดหูปิดตา นั่งสวดมนต์แบบไม่หยุด แต่แล้วเทียนที่วางไว้มันก็ดับเองขึ้นมา ทั้งๆที่มันไม่มีลมเลย ช่วงเวลานั้นมืดสนิท เสียงฝีเท้าในน้ำมันก็เริ่มดังอีกครั้งจากในห้องน้ำ คราวนี้มันดังเร็วขึ้น หนักขึ้น เหมือนคนกำลังโกรธ เสียงนั้นมันมาหยุดอยู่หน้าประตูห้อง แล้วเสียงแอดมันก็ดังขึ้น ประตูมันเปิดเองช้าๆ พี่ออนบอกว่าเธอเห็นเป็นเงาผู้หญิงในชุดนอนเปียกๆ ผมยาวปรกหน้า ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วค่อยๆก้มตัวลง เงยหน้าขึ้นมาให้เห็นชัดๆ ใบหน้าที่พองเน่า ผิวขาวซีด จนแหว่ง ดวงตาดำสนิทไม่มีตาขาวเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเสียงเสียงหนึ่งมันก็พูดขึ้นมาว่า หนูรอเขา มารอเป็นเพื่อนหนูหน่อย หลังจากนั้นพี่ออนภาพตัดไปเลยครับ ตื่นมาอีกทีตอนเช้า มีคนงานเนี่ยมาเคาะประตูเรียกหน้าห้อง เธอรีบเก็บของย้ายออกในทันที และก็ไม่ได้กลับมาที่ห้องเช่านั้นอีกเลย ผมเนี่ยฟังจนจบแล้วก็ใจหายครับ บางครั้งห้องที่เราดูว่าปกติที่สุดเนี่ย มันอาจซ่อนความเศร้า ความเจ็บและดวงวิญญาณที่ไม่ได้ออกไปไหนเลย โดยเฉพาะหลังน้ำท่วม หลายชีวิตที่ตายแบบไม่รู้ตัว ไม่มีพิธีกรรม ไม่มีคนส่ง มันก็ไม่แปลกเลยนะครับ ที่ดวงวิญญาณจะยังวนเวียนอยู่ในที่แบบนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจห้องเช่าราคาถูก เพราะว่าในบางครั้งสิ่งที่ราคาถูกที่สุดอาจต้องแลกด้วยความเงียบที่หลับไม่ลงตลอดคืน
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องสยองครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ นิทานผีๆขอตัวไปรวมเรื่องหลอนตอนใหม่ก่อนนะครับ